ครม.
ม
เห็นชอบนะครับแผนนำงานบริการของหน่วยงานรัฐนะครับมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิตอลกลางนะครับนะซึ่งคณะครม.เองมีมติเห็นชอบการนำงานบริการของรัฐเนี่ยมาให้บริการผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลกลางนะครับภายในปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยใช้งบประมาณรวมทั้งเม็ดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าล้านบาทนะครับผ่านการจัดสรรงบประมาณประจำปีหรือว่าแหล่งเงินนะครับตามระเบียบที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งมอบหมายสำนักงานกพรแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณารายละเอียดโครงการและงบประมาณนะครับเพื่อเร่งพัฒนาประชาชนเข้าถึงบริการรัฐทางดิจิตอลได้รวดเร็วและก็ครอบคลุมมากขึ้นโดยกรอบงบประมาณนะครับเจ็ดร้อยห้าล้านนะและก็เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้างานบริการนะครับใช้งบกลางในประมาณเจ็ดร้อยสี่ล้านกับเจ็ดร้อยจุดสี่ เจ็ดร้อยสี่นะครับจุดสองสองล้านบาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่งานบริการครับหน่วยงานดำเนินการเองหรือว่าใช้งบประมาณจากแหล่งอื่นๆครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของแนวทางการดำเนินการนะก็ให้หน่วยงานที่พร้อมค่ะสามารถที่จะใช้งบที่ได้รับในการดำเนินการเองได้เลยแต่ว่าสำหรับหน่วยงานที่ไม่พร้อมรัฐบาลก็จะมอบหมายให้องค์กรที่เกี่ยวข้องเช่นว่า
อืม
ดี จี เอ หรือว่า ดีป้านี่แหละค่ะมาเป็นตัวแทนในการดำเนินงานนะ
ครับ อืม
ส่วนกลไกติดตามค่ะเขาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีหน่วยงานหลักรวมเป็นองค์กรค่ะก็เป็นเป็นองค์กรประกอบนะคะโดยสำนักงานกพรเนี่ยก็จะรับผิดชอบหลักในเรื่องของการกลั่นกรองตรวจสอบและก็ติดตามผลพร้อมกับรายงานครม.ทุกไตรมาสนั่นเองค่ะ
อืม อืม